วันนี้ให้ช่างมาทำหลังคาห้องครัวให้ค่ะ เป็นห้องสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็น ยังไม่เสร็จอะค่ะ เพิ่งทำ เพิ่งเริ่ม เห็นบอกว่าจะเสร็จภายในสองชั่วโมงค่ะ อืม โอเค น่าจะแก้ได้ จริงๆแล้วเราชอบสีเพดานสีขาวอย่างนี้แหละ แต่ว่า ลุงไม่ชอบ อยากจะให้ใส่แบบว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงแบบเนี้ย คอยดูกันนะ
Weil da siehst du nichts.
อันนี้ดูงานข้างในนะคะ
Oh, schön, ne? Ruckzuck. Oh, I like so hot. Oh, schön. Das hat mir einer schon, ah, das ist schon ewig her, gezeigt. Wie gesagt, das war doch in äh, Polen oder wo. Da war das hier noch nicht gewesen. Hier drin. Du in möchte doch ein Video, wenn er möchte holt. Boah, das ist fertig.
ติดกาวร้อน อันนี้ต้องใช้ความแม่นยำมากเลย เก็บความตรงของหลอดไฟค่ะด้วยแสงเลเซอร์
Genau der Decke im Holz, ja. Ist trocken. Und alles.
Ich könnte ja mal zu meiner Familie nach Hamburg fahren und dann ein bisschen an,
Da fahre ich hin, da fahre ich sowieso.
dann ein bisschen an die See.
Wenn jetzt auf ist, dann haben, haben wir uns vorgenommen, wir fahren ja immer Städte gucken, ne?
Ja.
ปิดละ ใช้แก๊ส
Weil er kennt ja noch nicht so viel von Deutschland.
ค่ะ เครื่องเป่าความร้อนนี่ใช้แก๊ส
Und äh, jetzt habe ich mal vorgeholt Berlin und dann D D R darüber.
Okay, ja.
Über den Sommer,
Gibt's auch ein paar schöne
แล้วงาน
weißt du?
Städtchen.
งานทั้งหมดเนี่ยทำคนเดียว
Weil heute in Schaffel gehen, ich habe ja nichts.
Sind aber mehr so die Kleinen, die ich
ตอนนี้ช่างขอพักชั่วคราวอะเดี๋ยวออกไปสูบบุหรี่ว่างั้น เนี่ยเราก็เลยเข้ามาดู ผลงานของเขาค่ะ เมื่อกี้ก็คือใช้เครื่องเป่าความร้อนเนาะ เป่าให้ผ้ายางอ่อนตัวจะได้สอดเข้าไปตรงขอบได้มิดชิดเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปให้มิดชิดเลยตามขอบไม้ เนาะ หลังจากนั้น ใช้เวลาไม่นานนะคะความร้อนน่ะ เขาก็ทำเสร็จแล้วก็เนี่ยมาทำตรงหลอดไฟ ไฟเพดาน จะสังเกตว่าผ้าใบ ผ้ายางที่เป่าเมื่อกี้นะคะมันจะแนบไปกับพื้น ผนังฝา เขาเรียกว่าอะไรหลังคา พื้นหลังคาเรียบสนิทเลยอะเหมือนแบบว่า คือแบบไม่มีสะดุดเลยอะ เรียบมาก ที่จะมีโผล่ขึ้นมาก็คือนี่แหละ นี่ หลอดไฟ ตามมาเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็คือมาเจาะ ให้มันเป็นช่องให้ ไฟส่องลงมาได้ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ตัวไม้ที่เห็นตั้งแต่แรกนั่นคือ ทำเป็นขอบด้านข้างเนี่ย เป็นตัวยึด เป็นตัวยึดผ้าใบผ้ายางให้มัน เรียบให้ตึง แค่นั้นเองแต่ว่ามันดูดีเนาะ คือแบบว่าที่บ้านเรามีไหมอ่ะ ไม่รู้ แต่อย่างนี้ก็คืออันนี้ประตูกระจกนะคะ ประตูกระจกตรงนี้ใช้ผ้าคลุมไปเลยเพราะว่าความร้อนจากเครื่องเป่าลมนี่แรงมาก ร้อนมากเลยแค่ร้อนสุดๆไปเลยค่ะเพราะว่า พอเขาเลิกใช้งานใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนสวิตช์ไปที่เป็นเย็นอะตัวทำความเย็นอะ ห้องจากที่ร้อนอบอ้าวเมื่อกี้เหงื่อแตกอยู่ไม่ได้เลยมันเหมือนห้องอบไอ้ประมาณซาวน่าเลยอะ มันไม่มีออกซิเจนอะ เนี่ย ช่างคนเดียว <laughs> เก่งมากเลยเนาะ สามารถเดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไป อันนี้คือรถของของช่างที่มา เนี่ย Spanndecken Spanndecken มาคนเดียว คนที่มาเช็คเมื่อวานก็คือคนนี้ที่อยู่ในรูปอะค่ะ เก็บรายละเอียดต่อนะคะดูพลาสติกเข้าล็อกหรือเปล่านะ แล้วก็เช็ดค่ะถูเข้าไป แต่ดูความโยกนะคะเวลา ที่เขาเช็ด
Wie viel, wie viele Jahre ist da die Reinigung mit im Preis inbegriffen?
Emo.
Einmal die Woche.
Emo mit direkt nach Montage.
Ach so.
Ja, das können wir ganz einfach selbst machen.
Ich gehe da nur am Rand jetzt oder halt, wo ich Dreck sehe, ne?
Ja, ja.
Ansonsten ist die ja sauber, ne?
Ne, ich meine ja später, wenn gekocht wird, so, muss ja einmal die Woche einer vorbeikommen, sauber machen.
Ne, im, im Jahr sollte man sie abwischen, ne?
Also habe ich Vertrag mit auch. Ist bezahlt für zehn Jahre, habe ich gemeint.
Oh gut, das ist mir egal. Wenn er mich da meins daher schickt, fahre ich daher.
<laughs> Ich dachte, das wäre
Freiwillig mache ich's nicht.
wär ein Preis inbegriffen vor eh- zehn Jahren.
เวลาที่เขาเช็ดเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าหลังคามันโยกนะคะ มันสะเทือนอยู่ นะ
Ne, schön. Patina.
ต่อแล้วว่าเจาะช่อง
Ja, jetzt.
นี่คัตเตอร์
Wenn Mobierchen kaputt ist, kann er das ganz einfach selbst wechseln, ne?
อื ม
Ist nur der Sprengring, ne?
Ja, denke ich.
Kennt er ja bestimmt.
Ja, ja. Ja, das, ich habe noch ein paar allein, ich kann noch ein paar gehen.
อืม
Neue Lampen, Leute, dieselben.
ดูเขาทำแล้วแบบง่ายมากเลยนะ
Ah, hängt aber jetzt trotzdem durch, ne?
ชำนาญมากค่ะ เสร็จละ ที่เหลือก็เช็ด
Ja, heute mal halt schon alles, ne?
Ja, ich kann mal denken, dass wir das alles schon hatten.
เออ Wie lange Garantie ist das?
Wie lange haben wir Garantie?
Auf die Folie zehn Jahre,
Zehn Jahre, wow.
auf die Folie und auf meine, auf die Elektroarbeiten zwei.
Zwei. Mhm.
Naja, der Elektro ist ja nicht viel. Ist ja nur Kabel.
Aber Elektro kannst du auch selber machen, oder?
Natürlich.
Was denn? Weil Trafo und so ist doch ja keiner mehr, ne?
Ja, nix.
Mhm.
Das ist ja zweihundertdreißig Volt alles und ähm, wo passieren kann da nichts. Bei der Folie kann auch nichts passieren.
Nee.
Ich sag mal, die hat keine Naht, wo jetzt eine Schwachstelle wäre, ne?
Naja.
อืม
So, super.
ลองแล้ว
Genauso wollte ich das. Alle Arbeitsplatten, alles hell.
สุดยอดสวย เลย
Ah ja, dann bin ich auch zufrieden.
Ah.
เสร็จแล้วค่ะ กำลังจะจ่าย
Ich könnte ja an der Wand machen.
บิล
Das geht auch.
เดี๋ยวมาดูกันว่า
Halterung und Stange will ich.
หลังคาแบบเนี้ย
So.
Man muss halt eben...
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
Hier immer Datenschutz. So, das ist die
Danke, danke.
Quittung, die Rechnung.
Ja. Danke.
มาดูผลหลังจากหนึ่งวันนะคะ ที่เขาทำหลังคาพลาสติกอะ ดูมุมกว้างเนาะ เฮ้ เรียบกริบเลยค่ะ กริบมากแม่ ติดไฟดาวไลท์ให้ด้วย แบบคือแบบตึงเปรี้ยเลยอะ สวยเลยอะ แล้วก็อันนี้รับประกันสิบปีนะคะ หลังคารับประกันสิบปีสิบปี แต่ระบบเขาเนี่ยรับประกันสองปี น่าจะเป็นพวกหลอดไฟพวกเส้นสายอะไรทั้งหลายนั่นแหละ แต่ตัวผ้ายางเนี่ยรับประกันสิบปีเลยทีเดียว ก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงนะ เอ่อห้องครัวเล็กๆเนี่ยประมาณสองเมตรคูณสามเมตรครึ่ง ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบยูโร ก็ ถ้าถ้าเทียบก็ว่ามันทำเสร็จเร็ว แล้วก็มันเอ่อ คุณภาพประมาณนี้นะ แล้วก็รับประกันหลายปีมันก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ว่า ถ้าสมมติทำบ้านทั้งหลังอ่ะ อ๋อไม่ไหวค่ะ แพงน่าดู ถ้าครึ่งห้องเนี้ยเนี่ยคือประมาณครึ่งห้องอะเนาะ ครึ่งห้องปกติอะอยู่ที่พันห้าร้อยยูโร เท่ากับว่าห้องหนึ่ง ห้องมาตรฐานห้องหนึ่งก็ประมาณนู่นแหละ เกือบสามพันอะ ไม่ไหวอะสามสามเก้าก็เก้าหมื่นเนาะ แต่แสนเลยทีเดียว โอเคค่ะ